Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And as you fade away.
แปลมั่วนิยายเรื่องสกิลสุดพิสดารกับมื้ออาหารในต่างโลกเล่มที่ 12 ตอนที่ 17 2 ยักษ์ใหญ่ที่ชอบเถียงกันเรื่องไร้สาระ เจ้านายงั้นเหรอ Ancient Dragon กล่าวถามออกมาด้วยความสงสัย เฟลจึงตอบกลับไปว่า ใช่แล้ว พวกเราเป็นอสูรรับใช้ของเจ้ามนุษย์คนนั้น รวมถึง Pixie Dragon ที่อยู่ข้างๆเขาด้วย เมื่อเฟลอธิบายออกไปเช่นนั้น Ancient Dragon ตัวใหญ่ก็หันหน้ามามองมุโคดะด้วยสีหน้าที่ดูราวกับว่ากำลังข่มขู่เขาออกมา มุโคดะที่โดน Ancient Dragon จ้องมอง ก็ตัวสั่นไหวด้วยความหวาดกลัวจนฉี่แทบลาด โดราจังที่อยู่ข้างๆมุโคดะเองก็ตัวแข็งทื่อไปด้วยเหมือนกัน นี่เจ้าเป็นอสูรรับใช้ของเจ้ามนุษย์ตัวเล็กจิ๋วนี่งั้นเหรอ Ancient Dragon กล่าวถามออกมาเช่นนั้น มันไม่แปลก ถ้าหากมองจากมุมมองของมังกรตัวใหญ่ยักษ์เขาคงจะเห็นมนุษย์อย่างมุโคดะเป็นแค่สิ่งมีชีวิตตัวเล็กจิ๋วเท่านั้น แต่มีอย่างหนึ่งที่มุโคดะสงสัย คือเรื่องที่ว่าทำไม Ancient Dragon ถึงเข้าใจในสิ่งที่ซุยพูด ถ้ามุโคดะจำไม่ผิด กระแสจิตจะสามารถสื่อสารกันได้ระหว่างมุโคดะซึ่งเป็นเจ้านาย กับอสูรรับใช้ของเขาที่มีเฟล โดราจัง และซุยเท่านั้น แต่ดูเหมือนว่า Ancient Dragon จะได้ยินเสียงของซุยด้วย ถึงกระนั้นมุโคดะก็คิดได้ว่า นั่นมันคงจะไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกมั้ง เพราะดูเหมือนว่า Ancient Dragon จะมีอายุมากกว่าเฟล ซึ่งเฟลก็มีอายุเป็นพันปีแล้ว บางทีเขาอาจจะมีความสามารถอะไรสักอย่างที่สามารถสื่อสารระหว่างจิตกับคนอื่นๆได้ ในขณะที่มุโคดะกำลังคิดเรื่องนั้น เพื่อหลบหนีออกจากความเป็นจริง เสียงหัวเราะทุ้มต่ำก็ดังก้องขึ้นทั่วถ้ำขนาดใหญ่แห่งนี้ Ancient Dragon กำลังหัวเราะ พร้อมกับกระทืบเท้าของเขาอย่างรุนแรง เจ้านายงั้นเหรอ นี่เจ้ากำลังจะบอกว่าเฟนลิวเป็นอสูรรับใช้ของมนุษย์งั้นเหรอเนี่ย <laughs> จะโกหกอะไรกันก็โกหกในเรื่องที่มันเป็นไปได้หน่อยเถอะ Ancient Dragon กล่าวออกมาเช่นนั้น ดูเหมือนเขาจะคิดว่าเรื่องที่พวกเฟลเป็นอสูรรับใช้ของมุโคดะนั้นเป็นแค่เรื่องตลก แต่ว่ามันเป็นความจริงนะครับ เฟลจึงพูดออกไปว่า ไม่สำคัญหรอกว่าเจ้าจะคิดยังไง แต่ผู้ชายคนนี้มีคุณค่ามากกว่าที่เจ้าเห็นเสียอีก Ancient Dragon จึงถามว่า แล้วคุณค่าของเจ้าคืออะไร เจ้ามนุษย์ ขณะที่พูดแบบนั้น Ancient Dragon ก็จ้องมองมาที่มุโคดะเขม็ง สายตานั้นทรงพลังมากจนมุโคดะไม่สามารถสบตากับมันได้ ใบหน้าของมังกรโบราณตัวนี้ไม่ดีต่อใจมุโคดะที่เป็นคนขี้อายเลย คุณลุงมังกร อาหารที่เจ้านายทำนั้นอร่อยมากเลยนะ ลุงเฟลเคยบอกกับซุยว่า ที่ลุงเฟลมาเป็นอสูรรับใช้ของเจ้านาย เพราะได้กินอาหารอร่อยอร่อยของเจ้านายเข้าไป อยู่ๆซุยก็กล่าวออกมาเช่นนั้น เฟลจึงแย้งขึ้นมาว่าเดี๋ยวก่อนซุย ไม่จำเป็นต้องไปบอกเจ้าแก่นั่นเลย ในตอนนั้นเอง Ancient Dragon ก็บอกว่า งั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นจะบอกว่าผู้ที่แข็งแกร่งอย่างเฟนลิวที่อยู่ในระดับเดียวกับข้าไปเป็นอสูรรับใช้ของมนุษย์ตัวจิ๋วนั่น เพียงเพราะอาหารงั้นหรือ Ancient Dragon กล่าวออกมาเช่นนั้นราวกับจะเยาะเย้ยเฟล มุโคดะเองก็คิดว่า Ancient Dragon อาจจะมองว่าเป็นเรื่องแค่นั้นก็จริง แต่เขาไม่ควรจะเรียกว่าอาหารเป็นแค่เรื่องจิ๊บจ้อย เพราะที่จริงแล้วเรื่องกินนะเรื่องใหญ่ เฟลจึงตอบโต้ Ancient Dragon ออกไปว่าหน้านี้เจ้าบอกว่าเป็นแค่ข้าวอย่างนั้นเหรอ ถึงมันจะเป็นแค่ข้าว แต่ถ้าได้กินของอร่อยอร่อยมันก็ต้องดีกว่าอย่างแน่นอน ก็ช่วยไม่ได้ละนะ ก็คนแก่น่ะ มักจะชอบกินอะไรที่มันจืดชืดอยู่แล้วนะสิ เมื่อเฟลกล่าวออกมาเช่นนั้น Ancient Dragon ก็รู้สึกขุ่นเคืองขึ้นมา Ancient Dragon กล่าวว่า เจ้าว่ายังไงนะ ไม่มีมังกรตัวไหนกินอาหารที่ดีไปกว่าข้าอีกแล้ว เฟลจึงตอบโต้ไปว่าข้าไม่แปลกใจเลยนะ ที่ได้ยินว่าเจ้าเป็นนักชิมอาหารตัวยง แต่ทุกวันนี้เจ้ายังกินเนื้อดิบอยู่ใช่ไหมล่ะ เฟลกล่าวออกมาเช่นนั้น มุโคดะจึงคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องจริง เพราะก่อนที่เฟลจะมาเจอมุโคดะเขาก็กินเนื้อดิบเหมือนกัน มุโคดะอยากจะบอกเรื่องนั้นออกไปจริง ๆ แต่มุโคดะก็ไม่กล้าพอที่จะไปขัดจังหวะของเฟลและ Ancient Dragon ที่กำลังโต้เถียงกันอยู่ ในตอนนั้น Ancient Dragon ก็ตอบกลับไปว่า ก็ใช่นะสิ ไม่มีอะไรจะอร่อยไปมากกว่า ได้กินเนื้อดิบกับหยดเลือดสดๆของเหยื่ออีกแล้ว พอ Ancient Dragon กล่าวเช่นนั้น เฟลก็พูดว่า นั่นแหละจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเรื่องอาหาร จึงไม่เหมาะกับคนแก่อย่างเจ้า พอเฟลกล่าวเช่นนั้น Ancient Dragon ก็อุทานออกมาว่านานี้เขามองดูเฟลด้วยความโกรธก่อนจะเหลือบมองมาทางมุโคดะอีกครั้ง พร้อมสายตาเคลือบแคลงใจข้าเข้าใจแล้ว นั่นคือความสามารถของเจ้ามนุษย์ตัวจิ๋วนี่สินะ เจ้านั่นทำอาหารได้อร่อยยิ่งกว่า เนื้อดิบของข้าสินะ Ancient Dragon กล่าวออกมาเช่นนั้นพร้อมกับมองมุโคดะ เขายังบอกอีกว่า เฮ้เจ้ามนุษย์ตัวน้อย ไหนเจ้าลองเอาอาหารที่เฟลิวบอกว่าอร่อยนักอร่อยนะมาให้ข้าชิมหน่อยสิพอได้ยิน Ancient Dragon กล่าวเช่นนั้น มุโคดะก็คิดว่าฉันควรทำยังไงดีเนี่ย ในตอนที่มุโคดะรู้สึกกดดัน เฟลก็พูดขึ้นมาว่า จะให้เขาเอาอาหารให้กินอย่างนั้นหรือไม่ได้หรอกนะ ไม่มีอาหารสำหรับคนแก่ เจ้ามันเป็นมังกรเฒ่าหน้าด้านที่มาขออาหารคนอื่นกิน ทั้งที่ตัวเองไม่ได้เป็นแม้แต่อสูรรับใช้ของเขาหน้าไม่อายจริงๆ เฟลกล่าวเช่นนั้น มุโคดะรู้สึกว่านายไม่มีสิทธิ์ไปว่าเขาเลยนะเรื่องนั้นนะแล้วในตอนนั้น Ancient Dragon ก็พูดเรื่องที่ทำให้เฟล stun ขึ้นมาว่า ถ้าเจ้าจะพูดอะไรขี้เหนียวขนาดนั้นล่ะก็ข้าก็จะไม่สู้กับเจ้า จนกว่าเจ้าจะให้เจ้ามนุษย์ตัวจิ๋วนั้นทำอาหารให้ข้ากิน Ancient Dragon กล่าวเช่นนั้น เฟลจึงบอกว่านานี้เรื่องแบบนั้นมัน เฟลอุทานออกมา Ancient Dragon ก็บอกว่า นั่นเป็นเพราะเจ้าพูดอะไรขี้เหนียวออกมายังไงล่ะ ถ้าเจ้าต้องการสู้กับข้า เจ้าจะต้องบอกให้มนุษย์ตัวจิ๋วนั้น เอาอาหารมาให้ข้ากินซะดีๆ นานี้นี่เจ้าจะไม่ยอมสู้ให้รู้ผลแพ้ชนะกันงั้นเหรอ เฟลกล่าวถาม Ancient Dragon ก็บอกว่าไม่รู้ไม่ชี้นี่มันเรื่องอะไรกันล่ะเนี่ย ต่อหน้ามุโคดะ โดราจัง และซุยสองยักษ์ใหญ่กำลังโต้เถียงกันเรื่องไร้สาระ ว่าหากไม่เอาอาหารออกมาให้ Ancient Dragon กิน เขาก็จะไม่ยอมสู้กับเฟล พวกเขากำลังโต้เถียงกันเรื่องที่ไร้จุดหมายปลายทางต่อไปเรื่อยๆ มุโคดะกำลังหมายถึงเฟนริวกับ Ancient Dragon ต่างก็เป็นตัวตนในตำนานที่ล่ำลือกันว่าทรงพลังมากที่สุดในโลก ตอนนี้พวกเขากำลังโต้เถียงกันเรื่องไร้สาระนี้อยู่ และดูเหมือนว่าโดราจังที่อยู่ข้างๆเองก็จะคิดแบบนั้นเหมือนกัน เฮ้มังกรโบราณเขาเป็นกันแบบนี้หมดเลยงั้นเหรอ มุโคดะพึมพำเช่นนั้น ในตอนนั้นเองที่เฟลเดินกลับมาหามุโคดะขณะที่ Ancient Dragon กำลังเฝ้ามองเฟลด้วยสายตาเศร้าสร้อย หมดหวังจริงๆ เจ้านั่นไม่อยากจะสู้ด้วย เฟลกล่าวออกมาเช่นนั้น มุโคดะจึงถามว่าเราควรจะทำยังไงดี เฟลก็บอกว่าข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกัน เฟลพูดแบบนั้นด้วยอารมณ์ที่ค่อนข้างโมโห มุโคดะจึงบอกว่าไม่เอานะอย่าโกรธไปเลย ฉันรู้ว่านายรำคาญนะ แต่ใจเย็นๆหน่อยสิ พอมุโคดะปลอบใจเฟลเช่นนั้น Ancient Dragon ก็มีท่าทีตื่นเต้นขึ้นมา โดยไม่รู้ว่าทำไม ตอนนั้นเองที่โดราจังกล่าวออกมาว่าใช่แล้ว อีกอย่างนะ พวกเราจะกลับขึ้นไปด้านบนได้ยังไงกัน เราควรจะเดินกลับไปทางเดิมงั้นเหรอ ไม่ใช่ว่ามันจะทำไม่ได้หรอกนะ แต่มันคงจะเป็นเรื่องยากมากๆ ที่จะกลับไปถึงชั้นที่ 40 ซึ่งเป็นชั้นที่เราสามารถใช้หิน teleport ได้ โดราจังกล่าวเช่นนั้น สิ่งที่เขาพูดออกมาก็สมเหตุสมผลอยู่ พวกมุโคดะใช้เวลาหลายวันกว่าจะเดินทางจากชั้นที่ 40 มาถึงชั้นล่างสุดได้ ถึงแม้ว่านั่นจะเป็นการเดินทางที่ราบลื่นก็ตาม และอาจจะเป็นไปได้ว่าตรงพื้นที่ไหนสักแห่งในชั้นล่างสุดนี้ อาจจะมีวงแหวนเวทที่สามารถใช้ teleport กลับสู่พื้นดินด้านบนได้ ถ้าหากเราหามันพบก็จะสามารถขึ้นไปด้านบนได้ทันที มุโคดะเสนอความคิดเห็นออกมาเช่นนั้น ตอนนั้นเองที่โดราจังก็พูดออกมาว่าก่อนอื่นเลยนะ เจ้ามังกรดำนั้นเป็นบอสของ dungeon นี้ใช่ไหม พอมุโคดะได้ยินโดราจังถามเช่นนั้น เขาก็มองไปยังมังกรดำที่นอนชักแงกแงกแงกอยู่ข้างกำแพง เฟลจึงบอกว่าใช่แล้วละข้าได้พบกับเจ้ามังกรเฒ่านั้นนอก dungeon ด้วย ดังนั้นหมายความว่าเจ้ามังกรเฒ่านั้นไม่ได้เป็นบอสของ dungeon แห่งนี้ มุโคดะจึงบอกว่าถ้าเป็นแบบนั้นเราก็แค่เอาชนะมังกรดำแล้วเดี๋ยววงแหวนเวทเคลื่อนย้ายก็จะปรากฏขึ้นมาเอง มุโคดะกล่าวเช่นนั้น เขาได้เรียนรู้มันมาจาก dungeon เอเวอริงและ dungeon เดอรานหลักการของ dungeon มันก็จะเป็นแบบนี้นี่แหละ แต่เฟลก็ขมวดคิ้วแล้วบอกว่าถึงมันจะเป็นแบบนั้น แต่เจ้าคิดหรือไงว่าเจ้ามังกรเฒ่าจะยอมให้เราจากชั้นนี้ไปได้ง่ายๆ มุโคดะจึงพึมพำว่าจริงด้วย ตอนนั้นเองที่ซุยเข้ามาหามุโคดะแล้วบอกว่านี่เจ้านายซุยหิวแล้วนะ เฟลจึงพูดออกไปว่าซุยพวกข้ากำลังพูดเรื่องสำคัญอยู่ ดังนั้นได้โปรดรอก่อน หลังจากนั้นมุโคดะก็พูดว่าเฮ้ยเฟล ถึงเฟลจะไม่ยอมให้เขากินอาหาร แต่มันจะไม่ดีกว่าเหรอ ถ้ามังกรโบราณอยากกินอะไร เราก็แค่ทำให้เขากินจนพอใจ เขาอาจจะรู้สึกดีแล้วปล่อยให้เราใช้วงเวท teleport ก็ได้นะ แต่พอมุโคดะบอกไปเช่นนั้น เฟลก็พูดอย่างหัวเด็ดตีนขาดว่าไม่ ไม่เอาเด็ดขาด เฟลปฏิเสธทันทีเช่นนั้น แล้วตอนนี้เฟลกำลังคิดบางอย่างอยู่ ตอนนั้นเองที่เขานึกกลอุบายออก เฟลหัวเราะออกมาแล้วบอกว่าโอเค งั้นเรามากินข้าวกันเถอะ กินข้าว กินข้าวกัน ซุยร้องตามออกมาเช่นนั้น ก่อนหน้านี้เฟลยังบอกให้ซุยรอก่อน แต่จู่ๆเฟลก็บอกว่ากินข้าวเดี๋ยวนี้เลย อะไรของเขากันนะ เฟลกล่าวว่าซุยหิวหรือเปล่า ซุยก็บอกว่าซุยหิวแล้ว เฟลจึงพูดอีกว่า แล้วโดราจังล่ะ โดราจังก็บอกว่า หิวสิ พรุ่งนี้ข้าก็จะหิวอีก ข้าหิวแล้ว เฟลก็บอกอีกว่า งั้นพวกเราไปกินข้าวกันเถอะ มุโคดะจึงถามว่าทำไมเป็นแบบนั้นไปล่ะ ไม่เข้าใจสถานการณ์เลยจริงๆ เฟลก็บอกว่า มันเป็นการแก้แค้น เอ๊ะ แก้แค้นงั้นเหรอเฟล พอมุโคดะถามเช่นนั้น เฟลก็บอกว่าใช่แล้วละ เราจะกินอาหารที่อร่อยและหรูหราต่อหน้าเจ้านั้น และข้าคิดว่าเจ้านั้นจะต้องเสียใจอย่างแน่นอน พอเฟลกล่าวเช่นนั้น ซุยกับโดราจังก็ถามว่าหมายความว่ายังไงกัน ส่วนมุโคดะก็บอกว่าไม่ไม่ไม่ฉันรู้นะว่ามันหมายถึงอะไร แต่นั่นมันจะไม่ใจร้ายไปหน่อยเหรอ พอมุโคดะถามเช่นนั้น เฟลก็บอกว่าเจ้าพูดอะไรกัน เจ้ามังกรเท่านั้นน่ะใจร้ายมากกว่าอีก เจ้าไม่รู้หรอกว่าข้าต้องทนทุกข์ทรมานมากขนาดไหน ระหว่างการต่อสู้ครั้งล่าสุดนั้น อย่างไรก็ตาม สิ่งที่เจ้าต้องทำคืออาหารที่หรูหราและอร่อย และอีกอย่างต้องเป็นสิ่งที่มีกลิ่นหอมที่จะช่วยกระตุ้นความอยากอาหารได้ดีอีกด้วย <laughs> เฟลกล่าวออกมาแล้วหัวเราะออกมาอย่างบ้าคลั่งเช่นนั้น ดูเหมือนว่าจะมีอะไรบางอย่างทำให้เฟลยิ้มชั่วร้ายออกมาด้วยความเจ้าเล่ห์แต่ถ้าเฟลขอมุโคดะแบบนั้นล่ะก็ เขาก็จำเป็นจะต้องทำพร้อมกับคิดในใจว่า Ancient Dragon เอ๋ยเดี๋ยวฉันจะแบ่งปันอาหารบางส่วนให้นายเอง มุโคดะคิดเช่นนั้นในใจ แต่สิ่งที่มุโคดะต้องทำคือเมนูที่อร่อยกลมกล่อมและมีกลิ่นหอมน่ารับประทานสำหรับมุโคดะเมื่อพูดถึงกลิ่นที่ช่วยกระตุ้นความอยากอาหารของเราได้แล้วก็ มันจะต้องเป็นกลิ่นของกระเทียมอย่างแน่นอน ในกรณีนี้มุโคดะคิดว่าต้องเป็นเจ้านั่นอย่างเดียวแล้ว แล้วก็จบตอนที่ 17 ของการแปลมั่วนิยายเรื่อง สกิลสุดพิสดารกับมื้ออาหารในต่างโลก หากข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใด เพื่อนหมีก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับ สามารถคอมเมนต์ติชม แนะนำหรือคอมเมนต์ข้อมูลที่ถูกต้องไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย